น้องไนซ์เมื่อวานตกใจไหมลูก
ออกขวาครับ
ตกใจใช่ไหม
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ
เมื่อวานคนที่เขาโห่ไล่เราตกใจไหมลูก ตกใจใช่ไหมครับ
ค่อยๆนะครับ
เมื่อวานโกรธเขาไหมโกรธเขาไหมลูก
ทางนี้ครับ ขอโทษนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
โทษนะครับ
น้องไนซ์น้องไนซ์รู้เหตุการณ์แบบนี้มาก่อนใช่ไหมลูก รู้เหตุการณ์ก่อนเนาะว่ามันจะเกิดแบบนี้ขึ้นใช่ไหมครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณนะครับ
ใครหลอกลวงครับมาตอบให้ชัดใครหลอกลวง เมื่อกี้คุณว่าใครหลอกลวง เมื่อกี้ว่าใคร
ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะ พี่ทำอะไรผม
คุณว่าใครหลอกลวง
ทุกคนดูนะ
เมื่อกี้พูดถึงใคร
ไม่ได้เอ่ยชื่อ
ออกรายการให้ร้ายน้องตลอดแล้วบอก
พี่ว่าคุณอย่าสร้างประเด็นเลยนะคะ มันเป็นแผนตื้นๆนะ อย่าทำแบบนี้เลยค่ะ อย่าทำแบบนี้เลยค่ะนะคะ
ทุกคนดูนะทุกคนดูนะ
ให้ทำอะไรอ่ะเขาให้สัมภาษณ์อยู่ตรงนู้นแล้วคุณมาสร้างประเด็นตรงนี้เพื่ออะไรคะ
ผมถามนะ ผมถามคุณแม่ว่านะว่าทำไมคุณแม่น้องไม่ไปเรียนมีผลอะไรบ้างนะครับ พอเสร็จปุ๊บนะทนายเดินเข้ามาถึงตัวผมเลยนะครับผม
ใครสั่งคะขอโทษใครสั่ง พี่ให้สัมภาษณ์อยู่ตรงนู้น
ผมก็ถามไง ผมถามเฉย
ข่าวทุกคนนะ
เขาสัมภาษณ์กันด้วย happy ทุกคนมีความสุข
ๆผมก็
พี่กำลังถามเดี๋ยวน้องกำลังทำอะไรคะ
ผมไม่
น้องพยายามทำอะไร
ผมไม่ทำอะไรครับ
โอเค ถ้างั้นเชิญน้องไปค่ะเชิญน้องไป เพราะว่าตอนนี้ทุกคนกำลังคุยกับพี่อยู่ทุกคนอยากได้
พี่ผมยืนสัมภาษณ์ของผมอยู่ดีๆนะ
จิตใจคุณน่ะคุณมีลูกคุณอำมหิตมากคุณมาโทษลูกคนอื่นจิตใจคุณทำด้วยอะไร
อ๋อโอเคโอเคโอเคพอพอค่ะพอพอพอ
ผมไม่มีอาวุธนะ ผมไม่มีอะไรนะครับ
พอพอเสียเวลาค่ะเสียเวลา
ไม่มีอะไรนะ
เอาเสียเวลาค่ะเสียเวลา เอาเป็นว่าใครที่อยากจะสัมภาษณ์ทางพ่อแม่ของน้องหรือถามเรื่องราวของน้องไปทางโน้นนะคะ บุคคลผู้นี้เราไม่ได้ให้ความสำคัญค่ะเชิญทางนี้ค่ะเชิญทางนี้
ก่อนนะครับเพราะผมไม่ชอบการทะเลาะนะครับ
มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะเล่าให้ฟังนะครับ
พี่ไป
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ คือผมก็งงเหมือนกันนะครับ ผมก็งงมากเลยครับ คือผมเนี่ยถามคำถาม
ถ่ายให้ เดี๋ยวพี่
นะครับ คือผมเนี่ยนะครับ ผมนะครับกำลังยืนอยู่กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ ก็ไลฟ์สดให้กับเพื่อนๆดูนะครับผมก็เลยถามคุณพ่อคุณแม่ว่าเอ๊ะทำไม เกิดอะไรขึ้น นะครับ เกิดอะไรขึ้นทำไมน้องไม่ไปโรงเรียนมันจะมีผลอะไรบ้างนะครับ แค่นี้เองครับอยู่ๆเมื่อกี้ตามในไลฟ์พี่ทนายเขาก็เดินจู่โจมมาถึงตัวผมเลยว่าเหมือนมาแล้วเนี่ยถามมาถามคือจริงๆผมว่าไลฟ์มันไม่โกหกหรอกนะครับ ผมก็พูดด้วยเหตุผลด้วยคำพูดสุภาพจริงว่าเฮ้ยคุณแม่รู้สึกยังไงนะครับ น้องไม่ไปโรงเรียนมีผลกับการเรียนไหมเท่านั้นนะครับ สาวกเอ่ยแม่เอ่ยทุกคนกูมาหาผมหมดเลยผมก็ตกใจเลยให้ผมไปทำอะไรผิดวะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนทนายก็เข้ามา ถามผมด้วยเห็นผมเนี่ยไลฟ์สดไลฟ์นู่นไลฟ์นี่อะไรประมาณนี้
วันนี้สาเหตุที่พี่เดินทางมาพี่อยากจะมาฟังความคิดเห็นของเขาด้วยใช่ไหม
ถูกมาฟังนะครับมาฟังว่าเขารู้สึกยังไงในฐานะเราเป็นพ่อนะครับแต่ผมมองว่าฝั่งนู้นน่าจะมีอารมณ์ที่แบบว่าผมเนี่ยออกมาพูดเรื่องเด็ก ผมทำช่องเนี่ยผมสงสารน้องไนท์นะครับผมแล้วก็ผมเป็นห่วงเนื่องจากผมก็เป็นมีลูกเหมือนกัน นะครับผมก็ยิงคำถามไปว่าทำไมน้องไม่ไปโรงเรียนนะครับมันมีผลอะไรบ้าง ซึ่งผมก็ยืนไลฟ์ไกลๆเนี่ยไม่ได้ไลฟ์ใกล้พี่เขาหรอกอยู่ทนายเขาเดินเข้ามาประชิดตัวผมถามเลยถามเลยมีอะไรถามมาแล้วถามเลยแน่จริงถามเลย ผมก็ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะตอบอะไร แล้วก็พวกบรรดาญาติๆเขาก็มารุมผมก็บอกผมไม่อยากทะเลาะนะครับ ผมไม่อยากทะเลาะนะก็แบบคงอัดอั้นนะแม่นกก็จู่โจมเข้ามาถึงตัวผมเลยนะผมก็ยกมือเลยนะผมไม่มีอะไรนะผมมาด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับผมนะ ต้องบอกก่อนนะที่อยู่ทองหล่อเมื่อวานไม่เก่งแบบนี้เลยเห็นผมมาคนเดียวนี่เก่งมากเลย นะครับผมมาคนเดียวนี่หูลุมผมเลยนะอยากจะเข้ามาอีกแล้วมั้ยจะเข้ามาอีก
ไม่คือคนนี้เขาไลฟ์ TikTok แล้วเขาก็ยกขืนน้องไนท์ว่าสงสารน้องไนท์อะไรเงี้ยผมก็เลยเข้าไปถามเขาว่าน้องไนท์ผิดอะไรใน TikTok นะก็เลยเป็นประเด็น ทีนี้วันนี้ผมเจอผมก็เลยถามเขาว่าแล้วเขาก็มาพูดถึงผมหลายอย่างผมก็เลยถามว่า คุณมีปัญหาอะไรกับผมไหมคุณพูดถึงผมเขาก็บอกไม่มีเอาไม่มีก็คือจบแล้วคุณมีปัญหาอะไรน้องไนท์ไหมเขาก็บอกว่าไม่มีเขาเป็นห่วงผมก็เลยบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกน้องไนท์มีคนดูแลเพราะฉะนั้นเมื่อคุณไม่มีปัญหาแล้วคุณไม่ต้องมาเป็นห่วงนะก็คือจบไม่ต้องมาพูดถึงทางเรา เพราะวันนี้เราเจอตัวเราก็ต้องถามแค่นี้เองไม่มีอะไรแต่เขาก็ทำแบบแสดง เหมือนว่าถูกข่มขู่ก็ไม่ใช่
อันนั้นเป็นดาว TikTok
ก็ไม่
ยินดีอุ้ยบ๊ายบายบ๊ายบาย
น้องไนท์โกรธนักข่าวไหม ไม่โกรธนักข่าวใช่ไหม
ใจรักใจ
ระวังรถนะพี่